ทีนี้มันดูคุ้นๆทำไมตื่นมามันเจอเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันที่ไหนวันนี้ เฮ้ย คุก อ้าว อันนี้สวิตช์เลยเนี่ยลองลองเปิดสิเออ เดี๋ยวเดี๋ยวปกติ เอ่ม เขาขังกันนี้เหรอ หืม ให้เดินลงเหรอ ถังมันก็ไม่สมประกอบ อ้าวก็สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เพิ่งทำมันแรกๆ ก็ฝากกดไลค์ด้วยอ้อมันจะหันไปหันมาป้า ไปแล้วครับ ใครที่ เจอคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพิ่งทำคลิปแรก ก็ เล่นบ่เป็นอ่ะ ก็ทำ ก็ผมเซฟคลิปก็ยังบ่เป็นนี่ เซฟคลิปก็ยังไม่เป็น ทำอะไรก็ยังไม่เห็นเป็นเลย แล้วผมจะไปเป็นยูทูบเบอร์ได้ไง เออ ทำไมผมตาย อือ เอ้าแกโดนไม่ได้เหรอ โอ้โห ซ้ำเติม ซ้ำเติมกันเข้าไป รอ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  เกมนี้ใช้เวลานานเกินนะครับ ว้าว เอ้า มันมาไวมากเลยอะ ถึงจะใช้โปรเลยเราเล่นเราเล่น เอา เดี๋ยวผมขอตัดไปเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผม ผ่านเลยนะครับ ในที่สุดผมก็ผ่านมันจนได้ พูดไปกันเถอะ อืม ขึ้นยากขึ้นเย็นอะไรตัวนี้นี่ เออป่านไหนวะ มันหรือเปล่า โอ้โหขี่ มันขี่ย่างนี้โอ้โหกูจะเบลเลอร์ดิ เขาให้เปิดทางให้อะนะ กับดักอัลเบลเลอร์เลย ว้าวอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ตัวอย่างวะ ตัวเงินตัวทองอ่ะ โอ้ยสัตว์ อีคนเนี้ย เนี่ย อือหือชีวิตจริงกูขาหักไปแล้ว อุ้ยขอโทษกับคำหยาบด้วยนะครับ อืมอันนี้โอ้ช่างแม่งเหอะ เออ เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมออกไปข้างนอกเลยละกัน ตอนนี้เรามาถึงด่านอะไรกับบอลแล้ววันนี้
แม่บอกให้หนูทำอะไรนะ
โอ้ วิ่งโคตรเร็ว โอ้ my god
เจ้าไปปิดไฟสายให้แม่ก่อน
ได้แป๊บนึง ขอผ่านไอ้ตรงนี้ก่อน ฟังนะไป เดี๋ยวผมมา อ่ะผมมาแล้วเมื่อกี้ผมไปทำธุระมาแป๊บเดียว นี่แน่ นี่แน่เออ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมผ่านเลย อ่ามันจะผ่านอยู่แล้วว่ะ แหมเออผ่านสักที เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะ ในที่สุดก็ถึงข้างนอกสักทีปัดเหนียวเลยเกมนี้ อาจื้อปึ๊บ ขึ้นไป ไปไปปึ๊บ ตกตรงนี้นะตบเกมคว่ำเลย อาจื้อปึ๊บรู้นะ ลิฟต์ก็นักหนัก มันไปทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวฝากไปต่อขึ้นลิฟต์เสร็จก่อนนะโคตรนาน ในที่สุดก็ถึง แม่จะปัดเหนียวลิฟต์ให้กูเลย อันนี้เผลอ มันผมกระโดดผิดขั้น อาจื้อปึ๊บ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 เอ้าก็จะผ่านอยู่แล้วว่ะ เออ เอ้า เดี๋ยวตัดไปตอนผ่านก่อน ในที่สุดก็ผ่าน โหเล่นมาสามรอบ ทำไมมันปีนสูงเออ ทำไมทางมาคุ้นๆจังวะ เออ เอ้ามันจะลงไปทำไมวะ แต่ด่านเนี้ย ต้องผ่านเร็ว ตัดอีกเลย ก็มันจะอยู่ห่างกันไปเปล่าวะ ด่านไหนอะที่ผมตายเกิน รอบอะผมจะตัดทันทีโอเค
วินให้มันดำเนินงาน
เออนะโอ้โหฟอจะผ่าน
เดี๋ยวฉันจะให้ทีม
รอมาสามรอบ
ให้ ช่วยจัดการด้วยแล้วกันนะนายเท่ง ขอบคุณครับท่าน
วีโอฟูโฟ ข้างหน้าน่าจะเป็นแมปเอ่มชาร์กบิดนะ ผมจะลงคลิปทุกวันเวลา เวลากี่โมงก็ได้ครับตามใจผม ตอนประมาณเที่ยงเที่ยงนะ เที่ยงครึ่งไม่ก็บ่ายไม่ก็บ่ายโมงอ่ะ อ่ะผมลงประมาณเที่ยงครึ่งนี่แหละ เดี๋ยวคนดูจะรอเอา อันนี้ผมยังไม่ตายเกินสามครั้งนะ ผมเกินสามครั้งอะไรนะเนี่ยผมจะตัดด่านนั้น
นอกจากจะไม่แยกจันเจ้ากับนอก
อืมหอตัวมัน นั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยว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  มังกรมันมีเลเซอร์ในท้องด้วยเหรอ
ฉันรู้มาว่าที่จันเจ้าโดนรถชน
เพิ่งรู้มาก่อนนะ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุ
อีกแล้วว่า
ทำร้าย
อันนี้ผมอัดคลิปตอน สามทุ่ม เกือบจะสี่ทุ่มแล้วอะ เตือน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  ลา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  รู้ออกตูดมังกรเสมอ
ก็เลยรู้มาว่า
โหมังกรบินมาขี้ไกลมาก
อาจจะ
ว้าว ขึ้นไป เออบันไดลิง ตัดไปตอนขึ้นเสร็จก่อนไม่ต้องหรอก มันนาน คลิปนี้มีแต่ตัดอย่างเดียวอ่ะอาจมาเกือบชั่วโมงกว่าแล้ว อ่า โอ้โหบันไดแล้ววะเนี่ยบันไดลิง โอ้ยเหนื่อย
ก็ให้ถูกพิสูจน์มาหมดแล้วนะ สาวใหญ่ ไม่มีหน้าที่ไหน จันเจ้าไม่ใช่น้องของสาวใหญ่
ไม่ด่ามันคุ้นจะคุ้น
แกเป็นคนพาจันเจ้ามาที่นี่ จากนั้นสาวใหญ่ก็บอกทุกคนในป่าเขางามว่า จันเจ้าเป็นน้องสาวของ
อาเจอปึ๊บอาเจอปึ๊บอาเจอปึ๊บ
ถึงเวลาหรือยัง
อาเจอปึ๊บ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 อ่ะจะเล่น อ่าสวัสดีมังกร ตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนตอนนั้นเราอยู่ตรงนู้น มันก็ทำให้ปีนกำแพงขึ้นมา ไม่ไม่ก็ไต่หินขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็ค่อยๆเลาะตาม ขีดของกำแพงเอา นั่นมันขึ้นอ้อมทำไม ทำไมจมูกมังกรมันมีควันขึ้นและหางก็มี ให้มันลงงั้นนะ แล้วมังกรมันกระดกตูดขึ้นนะ ออกตรงนู้น ตอนนั้นเราขึ้นมาจากตรงนั้นนั้น
คือหนูจะเป็นแม่คนที่ปามีดเก่ง
ตรงนั้นอะไรที่ผมจะตัดบ่อยที่สุด โอ้โหอ่านมาสิบนาทีกว่าแต่ของจริงไม่จะเป็นชั่วโมง แม่ อะไรเนี่ยอ้าวคุณผ่านแล้วเหรอ ความฝันนักเป็นแรปเปอร์โยยะเชเซเลซูโฟโล เป็นหำอะไรเนี่ย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นแมปของชาร์กบิดนะ แบบ ชาร์กบิดเดี๋ยวผมค่อยขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปโพสต์ลงในแฟนเพจ ไม่ใช่แฟนเพจดิ ติ๊กต็อก โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ